ชึบโอเค
ไอ้หลาน
ไปยังคะคุณยา
หลานรักของยาย
ย <laughs>
ยายจะขับรถพาหลานไปลงนรกนะ
ไม่
<chuckles>
ไปเที่ยวห้างหนูจะไปห้าง
ไปไหนนะ ยายความจำไม่ดีอะนรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเปิดทางนี้
ผมจะไปสวรรค์ได้ไหมหลาน
ใช่ใช่ใช่
หน้าอย่างหลานต้องไปลงนรกเถอะ
ยายคุณยาย
<laughs>
ทำไมคุณยายพูดแบบนี้
<chuckles> หลานบี้มดไปเยอะแล้วหลาน ไปชดใช้กรรมก่อนนะหลาน
โอเค มา สวัสดีฮะคนดูตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมเกมเมื่อวานของเรานะฮะวันนี้จะเป็นด่านที่ 2ใช่ไหมคะคุณยาย
ได้แล้วล่ะหลานเอ้ย
ไปค่ะคุณยายพาหนูไปซิ่งเลยค่ะ
หลานยังตัวไม่เหลืองเลยหลาน เราต้องตัวเหลืองๆสิหลาน
<laughs> โอเคหนูเป็นเหลืองนะคะยายหนู
เรามันตัวเหลืองใกล้ตายแล้วหลาน
เป็นดีซ่าน
โอ้ยรถติด หลานหิวใช่ไหมหลาน
หิวค่ะคุณยายคุณยายพาหนูไปหน่อยนะคะตอนนี้ท้อง
ถ้าหลานไปดีแล้วหลานก็จะไม่หิวอีกต่อไป
โอเค ยายหนูข้ามไปแล้วอ่ะ
เอาหลานไปดูเลยหลาน
<laughs> ไม่ถึงค่ะ
ได้เลยหลาน
แต่คุณยายจังหวะนี้นะฮะ
ยายซิ่ง
ไม่ยายแบกยาย เฮ้ยยายเบรกเก่งเฮ้ยยายเก่ง
เฮ้ย ยายเก่งไหมหลานเอ้ย
ยายเก่งยายเก่ง
ไปทางไหนหลาน
ยายเลี้ยวซ้ายค่ะคุณยาย
ไม่ได้แล้วยายเปิดเพลงกันดีกว่า
โอเค
เอามันเปิดเยอะดิหลาน
ยาย
ยายจะฟังอันนั้น
เอาขึ้นไปค่ะ
เอามาดิหลาน เออ ไปทางไหนนะหลาน
โอเคค่ะคุณยายเลี้ยวซ้ายค่ะนิดนึงค่ะคุณยาย
เลี้ยวซ้ายนิดนึง
ซ้ายนิดนึงแบบไม่ต้องไปเยอะนะคะไปพอดีพอดีอันนี้ยายถอยทำไม
เอ้ย <chuckles> เอ้าใครเข้าเกียร์ถอยหลังให้หลานเนี่ยเอ้ยให้ยายเนี่ยหลานเอ้ย
<laughs> ยายหนูหิวมากท้องหนูร้องจอกจอก
เอออ้าว
อ๋อ ยาย
หลานนั่งดีๆสิหลานเอ้ย <chuckles>
คุณยายหมุนคุณยายถอยหลังหมุนขวาค่ะ
แป๊บนึงนะหลาน ยายขอถอยรถก่อน
เยี่ยมหมุนขวาค่ะคุณยายโอเคเยี่ยมแบกค่ะคุณยาย โอ้จังหวะนี้ดีมากเลยค่ะคุณยายถอยแล้วหมุนซ้ายนิดนึงค่ะถอยก่อนนิดนึงถอยนิดนึงแล้วหมุนซ้ายหน่อยค่ะ
ยายเป็นนักแข่งเก่า ต้องถอยอีกเหรอหลานเอ้ย
ใช่ใช่ใช่มันจะได้ตรงเลยคุณยาย
โอเคหลาน
โอเค คุณยายเดินหน้าหมุนขวานิดนึง
โอเคหลานเอ้ย กลัวนิดนึงนะหลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอเค อ่ะคุณยายเดินหน้าหมุนขวาอีกนิดนึงไม่ตรงค่ะคุณยายหมุนขวานิดนึงค่ะนิดนึงค่ะคุณยายโอเคโอเคโอเคอ่ะคุณยายตรงไปเลยค่ะตรงไปนิดนึงแล้วหมุนขวาใช่ไม่ไม่สุดกำลังนิดเดียวพอแป๊บนึงนะคะตรงอีกนิดนึงค่ะคุณยาย
ตรงเลยนะหลาน หมุนขวาเหรอ ตรงเหนียวเลยนะหลาน ตรงแบบสุดกำลังไหมหลาน พอไหมหลาน
โอเคโอเคอีกนิดนึงค่ะคุณยายขออีกนิดนึงขออีกจึ๊กนึงโอเคเบรกค่ะ
นิดนึง
คุณยายคุณยาย
โอ้ยถ้าบีบแต่เนี่ยหลาน
คุณยายถอยหลังนิดนึงถอยหลังตรงๆเหมือนเดิมเลยนิดเดียว
หลังตรงๆนะหลาน
ใช่ค่ะเบรกค่ะโอเคคุณยายหมุนขวาเลยค่ะทีนี้
หมุนขวาตรงนะหลานเลย
ใช่ค่ะหมุนขวาไป นิดนึงค่ะคุณยายบึ้ม โอเคคุณยายถอยหลังก่อนนิดนึงถอยหลังหมุนหมุนซ้ายค่ะนิดเดียวนะคะ
หลัง หลังหมุนซ้าย
ได้ค่ะนิดเดียวค่ะคุณยาย
นิดเดียว
โอเคคุณยายหมุนขวาหมุนขวาค่ะหมุนขวาเดินหน้าเลย
หมุนขวาเดินหน้านะหลาน
หมุนขวาเดินหน้าไม่ต้องกำลังค่ะมีคนข้ามถนนเดี๋ยวยายจะฆ่าคนตาย
จำกำลังไหมหลาน ยายไม่สนหรอกหลานเอ้ย
<laughs> โอเคจังหวะนี้คุณยายหมุนขวานิดนึงค่ะ โอเคไปค่ะทีนี้คุณยายหมุนซ้ายแล้วนิดนึงค่ะแล้วเตินหน้าเลยหมุนซ้ายนิดนึง
แต่นิดนึงนั่นหลานเอ้ย
ใช่อู้คุณยายเจ๋งค่ะเจ๋งมากค่ะคุณยายหมุนซ้ายอีกค่ะ
เจ๋งไหมหลานเอ้ย
ใช่ใช่โอเคเยี่ยมค่ะคุณยายเยี่ยมเยี่ยมหมุนขวานิดนึงเดินหน้า
เออตรงไปเลยนะหลาน
หมุนขวานิดนึงเดินหน้า
ขวานิดนึง
โอเคคุณยายตรงมากคุณยายตรงไปเลยตรงขึ้นมา
เอ้ยยายลงสุดกำลังแล้วหลาน
คุณยายคุณยายมีไฟแดงคุณยายหนูยังไม่อยากตุย
ยายไม่สน
อุ้ยคนเก่งยายแบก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  โคตรเก่งยายโคตรเก่ง
ยายเก่งไหมหลานเอ้ย
ยายข้ามมาแล้วหนึ่งไฟแดงค่ะ
ยายเป็นนักซิ่งเก่า
แต่ประเด็นคือเราต้องไปอยู่เลนนู้นค่ะคุณยายไม่ใช่อยู่เลนนี้อะ
หลานเอ้ยรถดับ
ฮะอ้าว
หลานตาได้หน่อย
แย่ แย่แล้ว
เย่หลาน ไปกันเถอะหลานเอ้ย
คุณยายไม่ได้คุณยายแบกแบกแบกคุณยายแบก เออเอยยายดูตุย
<laughs> หลานนั่งดีๆสิหลานทำแค่แข่งขันซะบ้าง
สวัสดีคนดูด้วยนะคะคุณยายอย่าทำแบบนี้หนูกลัว
นั่นเลยหลาน หลานรอแป๊บนึงนะ
โอเคอันนี้คุณยายถอยหลังค่ะโอเคโอเคคุณยายแบกค่ะคุณยายหมุนขวา หมุนขวา
หลานต้องไปทางขวาใช่ไหมหลานเอ้ย
ใช่ค่ะคุณยายหมุนขวาสวัสดีคนดูด้วยค่ะสวัสดีน้องบี้ฮะหมุนขวาเดินหน้าค่ะโอเคคุณยายถอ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 ยหมุนหมุนซ้ายค่ะถอยหมุนซ้ายนิดเดียวนิดเดียวนะ
เออ
คุณยายหนูท้องร้องโอเคเบรกคุณยายคุณยายเดินหน้าคุณยายเดินหน้า
หลานรอก่อนนะหลาน
อุ้ย คุณยายคุณยายถอยยาย คุณยายรถสวนตูดคุณยายไปแล้วค่ะ โอเคโอเคโอเค
บังอาจทำแบบนี้กับยายเลยหลานเลย
โอเคจังหวะนี้ดีคุณยายเพิ่งไปนะมีคนข้ามถนน อ๋อ
น้องมีคนข้ามถนนหลานเลย
มันไม่ใช่แค่ของคุณยายมันมีรถด้วยค่ะคุณยาย
โอเคได้เหรอ
โอเคสนุกไหมคะดูออกคลิปเดี๋ยวนะคุณยายแป๊บนึง
โอเครอแป๊บนึงก็ได้หลาน
ได้ได้คุณยายรอก่อนนะเดี๋ยวให้สัญญาณนะคะไปค่ะยายไปไป
ไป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 
คุณยายเบรกเบรกเบรกค่ะคุณยายเบรกวู้
โอ้
โคตรเฟี้ยวเลย โอเคทีนี้
หน้ายายลื่นยายรีบ
คุณยายเราจะหมุนซ้ายค่ะคุณยายเราเลี้ยวซ้ายค่ะคุณยาย
หมุนซ้ายนะหลาน
ใช่ค่ะเลี้ยวซ้าย ซ้ายเดินหน้าค่ะ
ซ้ายเต็มกำลังหลาน
โอเคโอเคเบรกค่ะคุณยายเบรกโอเค
โอเคหลาน
คุณยายหมุนขวานิดนึงหมุนขวานิดนึง
หมุนขวานิดนึงนะหลาน
โอเคเรียบร้อยคุณยายตรงหน้าเลยเดินหน้าตรง
เดินหน้าตรง
เออเออเออเบรกค่ะคุณยายเบรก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 คุณยายเบรก
เออเออ เออ
โอเค อันนี้คุณยายถอยหลังแล้วเข้าไปในสวนสาธารณะค่ะคุณยาย
ยายมองไม่เห็นเลยหลาน
คุณยายถอยหลังหมุนหมุนขวาหน่อยค่ะถอยหลังหมุนขวาใช่ใช่ใช่
ขวานะ ไม่ใช่หมุนซ้ายเหรอหลาน
หมุนขวาหมุนขวาถอยหลังก่อน หมุนขวา
ก็นี่แหละหมุนขวา
หมุนขวา หมุนขวามันจะต้องไปอีกฝั่ง
อันนี้หมุนขวา
งั้นคุณยายต้องเดินหน้าหมุนขวาค่ะคุณยาย
งั้นเดี๋ยว
ค่ะ คุณยายหมุนซ้ายถอยหลังหมุนซ้ายถอยหลังหมุนซ้าย
ได้เลยยาย ยายเข้าใจแล้วหลานเอ้ย
โอเคโอเคโอเคยายเก่งมาก โอเค
ยายเข้าใจหลาน
โอเคยายหมุนหมุนหมุนขวาเดินหน้ายายหมุนขวาเดินหน้า
รับเป็นหนึ่งเดียวกับหลาน ได้เลย
หมุนขวาเดินหน้าเข้ากำแพงนะยาย
เดินหน้านะ ตรงไหมหลาน
ไม่ตรงค่ะคุณยาย คุณยายถอยหลังหน่อย โอ้คุณยายชกคนตายค่ะโอ้ยตายแล้วคุณป้าโทษทีคุณป้าคุณยายคุณยายชกคุณป้า
ใครร้องล่ะหลานเอ้ย
โอเคคุณยายเดินหน้าก่อนเดินหน้าเดินหน้าตรงเดินหน้าตรงเดินหน้าตรงไหน
โอเคยายเห็นทางแล้วหลานเอ้ย
เดินหน้าตรง นิดนึงนะคะคุณยายโอเคโอเคโอเคอ่ะยายเลี้ยวแล้วก็ยายหมุนขวานะคะยายหมุนขวาอู้ยายเหมือนยาย
ใครอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่าหลาน
ยายเหยียบคนอยู่ยายเหยียบคนอยู่
เออ หลานนั่งดีสิหลานเอ้ย
โอเคโอเคยายหนูนั่งไม่ด
หลานมาบังเลยหีลาน
ยายเอาหนูกลับไปนั่งที่ก่อนหนูไม่ยังไม่ได้ทำที่เลย
<laughs> โอเค ยายจะหมุนซ้ายอืดอืด
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากคุณยายคุณยายเอาไปชิวคุณยายไป
โอเค โอเคยายใส่แล้ว
เอาละเนี่ยอันนี้ที่อยู่ในปากหรือว่า
อ๋อ อันนั้นหลานข้าไว้นะหลานเอ้ย
โอเคโอเคคุณยายหมุนขวาค่ะหมุนขวาหมุนขวาเดินหน้าเยี่ยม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 โอเคโอเค
โอ้ยดู
ทีนี้คุณยายหมุนหมุนซ้าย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 
ซ้ายเลยนะหลานซ้ายนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่ซ้าย ซ้ายเดินหน้ามัน
เออ
ซ้ายถอยโอเคหมุนขวาคุณยายหมุนขวาคุณยายหมุนขวา
หมุนขวานะหลานเอ้ย
คุณยายหมุนขวาเดินหน้าหมุนขวาเดินหน้าหมุนขวาเดินหน้า หมุนขวาหมุนขวาอีกเออคุณยายหมุนคุณยายติด
เออ ขวากว่านี้ใช่ไหมหลาน
คุณยายถอยหลังคุณยายติดหินคุณยายติดหิน
ติดหิน
ติดหินใหญ่
ติดอะไรนะหลานเอ้ยพูดชัดๆได้หลาน
หินใหญ่มากคุณยาย
<chuckles>
คุณยายถอยหลังโอเคเอาเยี่ยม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  คุณยายหมุนหมุนหมุนซ้ายเดินหน้าหน่อยหมุนซ้ายเดินหน้านิดนึงหมุนซ้ายหมุนซ้าย
หมุนซ้ายเดินหน้านิดเดียวใช่ไหมหลาน
อ่า ยายหมุนซ้ายนิดนึงคุณยายหมุนซ้ายนิดนึงเดินหน้าโอเคเยี่ยม เดี๋ยวนะคุณยายหมุนขวานิดนึงเดินหน้า
หมุนขวานิดนึง
นิดเดียวนะเดินหน้านิดเดียวค่ะคุณยายเยี่ยมค่ะคุณยาย
เดินหน้านะหลาน
ไกลไปค่ะคุณยายถอยหลังถอยหลังหมุนซ้ายค่ะเอ้ยถอยหลังไปแบบอีกฝั่งหนึ่งอะ เมื่อกี้ขวาซ้ายซ้ายแหละใช่ไหมหน้าซ้ายอะ
อย่างนี้ใช่ไหมหลาน
ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นคุณยายหมุนขวาถอยหลังหมุนขวา
ยายชนได้เหรอหลาน
จะชนหินก้อนเมื่อกี้เลยค่ะ
งั้นยายต้องเดินหน้า
คุณยายเดินหน้า
ยายต้องหักซ้ายเติมกำลังใช่ไหมหลานเอ้ย
เออใช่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  โอเคคุณยายถอยหลังถอยหลังไปก่อนคุณยายผิดคุณยายผิดกำแพงค่ะเมื่อกี้คือแบบดีมากเลยแต่คุณยายชนกำแพงอีกแล้ว
ไม่เบิร์กว่าหลานเอ้ย
โอเคเยี่ยมคุณยายคุณยายหมุนไม่เยี่ยมคุณยายหมุนขวาเดินหน้านิดนึงหมุนขวาเดินหน้านิดเดียวนิดเดียว
เยี่ยมไหมหลาน หมุนขวาเดินหน้านิดเดียว
เดี๋ยวนะ คุณยายหมุนขวาเดินหน้านิดนึงโอเคคุณยายลองพุ่งตรงสิคุณยายลองพุ่งตรงแรงๆ
โอเค
โอเคกำแพงลงแล้วค่ะคุณยายทีนี้คุณยายถอยหลังแล้วพุ่งตรงไปแรงๆโอเคเบรกเบรกเบรกเอาค่ะคุณยาย
ยายมองเห็นแล้วหลานเอ้ย
ไปพุ่งตรง
โอเค
คุณยายพุ่งตรงค่ะ
เออ
ลุย ไปเลยค่ะ
เออเออ
ไปไปค่ะคุณยายแสดงว่าไม่ได้ต้องถอยหลังก่อน
เดี๋ยวยายขอตั้งรถให้ตรงก่อนนะหลานเอ้ย
นั่นแหละค่ะ โอเคเยี่ยมคุณยาย
ยาย
เอาเลยคุณยายลุย
ลุย
เอือยายดูใจด้วย
เอาหลานเอ้ยมาทำอะไรตรงนี้หลาน
ยายชนะ
ประตูยังไม่เปิดเลยหลานเลย
ประตูเปิดแล้วยายแต่ยายชนกำแพง
เอาเหรอ
จะลายายหนูติดอะไรยายหนูลุกไม่ได้
<chuckles> ยายได้ดี
โอเค
อันนี้ปากมาให้ยายไหมหลานเอ้ย โอเค ไป
โอเคเยี่ยมคุณยายเบรก สวัสดีน้องซีฮะ
หลานนั่งดีๆสิหลานเลย
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหัวใจส้มครับขอบคุณ
<chuckles>
รักนะมากๆฮะสองอัน แล้วอะไรอ่ะหนม
เออ
แล้วหนมคนนะหนมคนหนมดนคืออะไรอะหนู
ครับ
คุณยายหมุนคุณยายหมุนซ้ายคุณยายหมุนซ้ายโอเคโอเค
หมุนซ้ายหมุนซ้ายเออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเบรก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  คุณยายหมุนขวานิดนึงแล้วเดินหน้า
ตรงไหมหลานเอ้ย
คุณยายหมุนขวานิดนึงแค่นิดเดียวโอเคคุณยายเดินตรงคุณยายเดินตรง
หมุนขวานิดเดียวนะ โอ้ยตรงสุดกำลังเลยหลานเอ้ย
ไปเลยไปเลยคุณยายไปเลยบับคุณยายไปแล้วจะเราครอบคุณยายเราจะตายคุณยายเราจะ
โอ้ ย ยายรถมาเข้า
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ตรงมากคุณยายจังหวะนี้ตรงแต่คุณยายต้องไปเบาๆคุณยายเดี๋ยวเราคว่ำอีกคุณยายคุณยายเราจะคว่ำ
โอ้ยจังหวะนี้แหละ โอเค หลาน
คุณยายต้องไป
เอ้ยยายจะไปดีๆแล้วนะ
คุณยายไปเบาๆค่ะตรงเลยคุณยายตรงแต่คุณยายตรงเบาๆตรงแบบเด็กด้วย
ได้เลยไปเบาๆ
โอเค
เย็ด เย็ด
โอเคคุณยายเบรกโอเคคุณยายเบรกเบรกเบรกโอเคตรงอีกตรงอีกตรงอีกอ่ะเบรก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 โอเคเยี่ยมคุณยายคุณยายตรงอีก
โว้ ว โอ้
คุณยายเบรกเบรกเบรกโอเคคุณยายหมุนขวาหน่อยคุณยายเบรกก่อนคุณยายหมุนขวาก่อนคุณยายหมุนขวาคุณยายหมุนขวาเดินหน้า
โอเคโอเค
หมุนขวาเดินหน้า
มือขวามือขวา
โอเคคุณยายคุณยายเบรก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 เบรกเบรกโอเค
มือขวาเดินหน้า
โอเคโอเคเบรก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 โอเค
เบรก ไม่เบรก
เบรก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 ก่อนคุณยายคุณยาย
ยายอย่าไปนะหลานนะ <chuckles>
คุณยายเบรก
ยายอย่าไปนะหลานนะ
คุณ โอเคโอเคโอเค
อ้าวยายติดอะไรอะหลาน
คุณยายติดเพราะว่ามันเป็นไฟแดงหรือเปล่าคะ
โอ้ รถดับไปแล้วหลานเนอะ
โอเคหลบโดนต้องพรุ่งนี้สิพี่ไม่เล่นตอนเย็น ถ้าตอนเย็นมันไม่มีมันมีธุระไง
ทำไมหลานไปเอ้ยทำไมยายไปไม่ได้ล่ะหลาน
ยาไฟแดงค่ะ
อ๋อยายเข้าเกียร์ว่างไว้ไป
อ้าวโอเค
อ้าวนี่มันเกียร์ถอยด้วย
คุณยายไฟร้าน
<chuckles>
อย่าเพิ่งไปนะคุณยายรถเยอะ
ยายไม่สนหรอกหลานเอ้ย
โอเค โอเค เบรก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 ก่อนเบรกก่อน
ยายเบรกแล้วโอ้หลานยายตดยายปวด ยายท้องเสียหนัก
อย่าบอกขี้เหรอ
ยายปวดกรี โอเค ยายหลานเลยยายจะไปดีๆนะหลาน
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะไม่ผ่านนะหลานเอ้ย ไป เบรกยังหลานเลย
เบรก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 คุณยายเบรกคุณยายเบรกคุณยายเบรกโอเคเยี่ยม
เบรกไหมหลาน โอ้ ย
เออคุณยายเก่งมากคุณยายตรงขึ้นไปเลยค่ะคุณยายตรงเบาๆ
ตรงไปเล
ไม่คุณยายตรงเบาๆมันเป็นร้านแล้วค่ะคุณยายหนูจะถึงร้านแล้ว
ย โอุเค
คุณยายตรงค ณยายตรงขึ้นมาค่ะตรงขึ้นมานิดนึงโอเคหมุนขวาค่ะคุณยายหมุนขวา
หมุนขวานะหลานเอ้ย
หมุนขวาเลยหมุนขวาเลยโอเคหมุนขวาโอเคคุณยายหมุนซ้ายคุณยายหมุนซ้าย
หมุนซ้ายนะหลานเอ้ย
คุณยายเก่งมากใช่แล้วคุณยายหมุนซ้ายหมุนซ้ายโอเคคุณยายเบรกค่ะโอเค
เบรกเบรกแล้ว
คุณยายหมุนขวาหน่อยคุณยายหมุนขวาหน่อยหมุนขวาตรงนิดเดียวขวาตรงนิดเดียว
ขวานิดนึงขวานิดนึงนะหลานเอ้ย
โอเคอ่ะคุณยายตรงคุณยายตรงนิดนึง
ตกนิดนึง
ใช่คุณยายตรงอีกนิดนึง
ตกอีกนิดนึง
นิดนึง
นิดนึง
<laughs> เลี้ยวซ้ายค่ะคุณยายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเต็มกำลังไหมหลานเอ้ย
แต่ก็ไม่ต้องเต็มมากค่ะเบาๆคุณยายเราการจะสั่งแล้วค่ะ
รอไหมหลานเอ้ย
อ่ะคุณยายเลี้ยวซ้ายอีกค่ะ โอเคคุณยาย
โอ้ยายมองเห็นแล้วหลาน
คุณยายเห็นตูดรถไหมคะหนูจะสั่งแล้วค่ะเร็วๆคุณยายหนูหิวมากตอนนี้
ยายเห็นออเดอร์เฮียแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมยายหนูหิวมากเร็วๆใช่ใช่คุณยายชิ้นหน่อย
แต่ต้องชิดซ้ายหรือเปล่าหลานเอ้ย อีกหน่อยไหมหลาน
ไว้ ค่อยเล่นกันนะหนูอีกนะค่ะคุณยาย โอเคเยี่ยมคุณยายเก่งมากโอเคคุณยายรบกวนเอาวิทยุคุณยายไปด้วยค่ะหนูสั่งอาหารไม่ได้
เป็นไงหลานเอ้ย แล้วหลานไม่เอาออกมาเองอะหลานเอ้ย
มันทิ้งไม่ได้อะคุณยาย
<laughs>
คุณยายหนูต้องสั่งอะไรบ้างนะหนูลืมแล้ว
เออเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์น้ำส้มหลานเอ้ย
เฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์และน้ำส้มค่ะคุณลุง โอเคเขาบอกว่าเดินหน้าไปเลยค่ะคุณยายคุณยายเดินหมุนขวานิดนึงแล้วเดินหน้าหน่อยค่ะนิดเดียวนะคุณยายโอเคพอพอโอเคคุณยายตรงค่ะคุณยายตรง
ขวานิดนึง โอเค ยายตรงแล้วนะ
คุณยายตรงซ้ายนิดนึงแต่ตรงซ้ายนิดนึง
ตรงซ้ายนิดนึง
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะโอเคโอเคตรงเลยค่ะคุณยายตรงตรง
ตรงนะหลาน
โอเคคุณยายเก่งมาก
โอ้ยายมองเห็นแล้วยายต้องชิดซ้ายใช่ไหมหลาน
เออคุณยาย ใช่ใช่ใช่หนูจะจ่ายตังค์คุณยาย หนูต้องเอาอะไรให้เขาบ้างนะ
เออแป๊บนึงนะยายมองไม่เห็นอ่ะอันนี้ตรงไหม
เบรกค่ะคุณยายเบรกเบรกเบรกโอเคตรงมาก อ๋อคุณยายไปนี้ด้วยค่ะเดินเดินเดินนั่นน่ะโอเคค่ะ
ให้เดินหน้าอีกไหม
เขายื่นมือมาค่ะคุณยายเขาขอเหรียญสองเหรียญค่ะคุณยาย
เดี๋ยวโรงเรียนนะหลาน อยู่ไหนอะหลาน
เดี๋ยวหนูหาก่อนนะ แงบ
เอ้ยยายเจอแล้วเหรียญหนึ่งแต่ยายก้มไม่ไหวยายหยิบไม่ถึง
หนูต้องให้เขายังไงอ่ะ
หลานโยนใส่มือเขาได้ไหมหลาน
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วคุณยายคุณยายเขาเอาพวงมาลัยรถเราด้วยคุณยาย
เอาไปรถเลยตลกแล้วหลาน
คุณยายเขาเอาจริง
<laughs> เอาไปเลยหลานเอ้ย
โอ้ยนี่ไม่ใช่พวงมาลัยคุณยาย อันนี้ ลุงเอาไปจริงเหรอลุงเอาไป เอ้าคุณยายพวงมาลัยตกรถไปแล้ว
เอาไอ้หลานเอ้ย
ทำไงอ่ะ
ทำไงเนี่ย หลานเอ้ย
คุณยาย
เปิดหน้าต่างหยิบได้ไหมหลาน
คุณยายเปิดได้ไหม
คุณยายเปิดประตูไม่ได้แล้วหลานเอ้ย
คุณยายมาทำให้หนูหน่อย
อ่ะไหนไหนไหน หลานเอ้ย
คุณยาย
ต้องรีแล้วล่ะนะหลานเอ้ย
ไม่ คุณยายแต่เมื่อกี้โยนให้มันแล้วมันไม่เอาจริงๆนะเอาเหรียญอีกเหรียญหนึ่งได้ไหม เอาเหรียญอีกเหรียญหนึ่งให้มันได้ไหมเอาลองดูสิเนี่ย
จริง
คุณยาย
เหรียญ เอามาให้หลานหน่อยยาย
เนี่ย
มันไม่เอาอะ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะเอาพวงมาลัยจริงๆหรอ
สงสัยต้องรีแล้วนะหลานเอ้ย รีเลย สลับกัน
คุณยายแต่ว่าพวงมาลัยเราไม่มีนะ
เออ เอานี่ไงโอเค
เอ้า แสดงว่าเมื่อกี้ก็ต้องอยู่ในรถสิคุณยายถูกไหม
เมื่อกี้ไม่เห็นนะหลาน
อ๋อเหรออ่ะคุณยายตรงค่ะ
ไม่เป็นไรไปใหม่
คุณยายตรงเลี้ยวซ้ายค่ะคุณยายเลี้ยวซ้าย
โอ้เลี้ยวซ้ายนะ
ใช่ใช่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เออคุณยายมันเยอะไปคุณยายเยอะไปขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวาหน่อยนะหลาน
โอเคซ้ายเลยค่ะคุณยายซ้าย
ซ้าย
โอเคคุณยายเห็นไหมที่สั่งออเดอร์ค่ะคุณยาย
โว้วโว้วโว้ว เห็นแล้วเห็นแล้วหลาน อืด
โอเค คุณยายไปอีก
ต้องเดินหน้าอีกไหม
ใช่ค่ะเดินหน้าไปอีกคุณลุงมันไม่ออกมาเอา
อืด อืด ได้ไหมหลาน
เอ๊ะคุณยายถอยหลังหน่อย
ด้านหลังเหรอเดินเลย อึ๊บ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะโอเคเยี่ยมเราเอาอะไรบ้างนะคะเฟรนช์ฟราย
พอไหม ไปเบอร์เกอร์น้ำส้ม
เบอร์เกอร์น้ำส้ม อ๋อ เฟรนช์ฟราย
น้ำส้มก่อน
อ๋อไม่ได้โอเค น้ำส้มก่อนเหรอคะ มันอะไรมัน
เฟรนช์ฟรายก่อน
เอาเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์น้ำส้มโอเค
เบอร์เกอร์ น้ำส้มโอเค
ได้ค่ะคุณยาย
เออ ยายเข้าเกียร์ผิดนะหลาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณยายตรงอย่างเดียวคุณยายตรงอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวนะหลาน
ใช่ค่ะใช
โอ้
่
ยายต้องเลี้ยวซ้ายหน่อยใช่ไหม
คุณยายชี้เข้ามาหน่อยชี้เข้าหน่อยใช่
แล้วไงเอาพวงมาลัยอย่างเดียวหลาน
โอเคคุณยายตรงขึ้นไป มันเอาจริงเหรอคะหรือว่ายายต้องเป็นคนให้มัน
ยายจะให้ยังไงนะหลานเอ้ย
ไม่มันไม่มีรูปอะคุณยายหนูไม่เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรอะ
ยายเห็นว่าเป็นพวงมาลัยนะหลาน
เราไหนยายลองสับที่หนูก่อนดิ
เออได้เลย
ยายเห็นเป็นอะไร
เนี่ยพวงมาลัยเห็นไหม
อ้าวเขาไม่เห็นอะ
เนี่ยพวงมาลัยที่จอข้างบนไงมีไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
อ้าวทำไมเขาเห็น แต่เขาต้องเป็นคนให้เหรอ แล้วเขาจะให้ยังไง
มายายมาให้หนูมาอีกสักที ยายโยนทิ้งไปละ
โยนไปแล้วอ่ะ
อ๋อยายเอาไปทิ้งยายไป
โยนทิ้งไปแล้วอ่ะโยนไปให้เขาแล้วอ่ะ อ๋อนี่กลับมาแล้ว
ไม่ยาย ยายวิทยุไปไหน
เอ๊บ
โอเค ต้องเอาให้มันจริงๆใช่ไหมยายมันเอาจริงปะเนี่ย
โยนเลยหลานเลย
มันไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ยยาย อ่ะ
ให้ยายเดินหน้าหน่อยไหม
ลอง ถึงยายไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วหลาน
ยายมาโยนดีกว่าไหม
พวงมาลัยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ่อหลังละยายไปหยิบเอาเลย ยายเห็นไหม
เออไม่ได้อ่ะ
เห็นไหมมันไม่เอาใช่ไหมสรุปอะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
คุณยายอย่าพึ่งเราเอาเหรียญให้เขา
โอ้ได้แล้ว
คุณยาย
เย
เต็มไปหมดเล้ยคุณยาย คุณยายเราของกินเต็มไปหมดเลย้
เย เราอิ่มอร่อยแล้วหลานเลย
เย
งอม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 ง้อมงอมงอมงอม แล้วไงต่อแล้วล่ะหลานเอ้ยยายไม่มีพวงมาลัยแล้วหลาน
ยายจะต้องแค่เดินหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าฮะ
เดินหน้าเหรอ
ยายหนูกินอยู่แซ่บมาก
มันเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วหลานเอ้ย
เอายาย
ยายควบคุมรถไม่ได้
แย่แล้วเราลดหุ่นเลยยายตอนนี้
เออ โอ้หลานต้องกินให้หมดหรือเปล่านี่ไง
โอเคโอเคหนูกำลังกินอยู่
กินให้หมดกินให้หมดหลานเอ้ย
ได้จัดให้
โอ้ยโอ้ยหลานหยิบกินอย่างนี้เลยเหรอ
ยายอันนี้พวงมาลัยหรือเปล่ายายลองดูสินะ
พวงมาลัยโอ้ยนี่ไงยายได้พวงมาลัยมันแล้ว <laughs>
เอ้ยเขาเต้โอเคโอเคยายหมุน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  หมุนหมุนอะไรหมุนขวาเหรอหมุนขวาถอยหลังหรือหมุนซ้ายหมุน
ขวา
หมุนซ้ายหมุนซ้ายถอยหลังยายหมุนซ้ายหมุนซ้ายถอยหลัง
ซ้ายถอยหลัง ซ้ายถอยหลัง เอ๊ะมันติดอะหลาน
มันติดเหมือนเดิมอะยายมันแบบเป็นกำแพงอะยายลองดู
เราต้องเดินหน้าก่อน
ใช่ใช่ใช่
เดินหน้าขวาเต็มกำลัง
ไม่เต็มหรอกเพราะว่ามันติดหมดแล้ว
แล้วก็ถอยหลังซ้ายเต็มกำลัง
แล้วก็เหมือนเดิมใช่ใช่ใช่
ค่อยๆกระดึบกระดึบ
ใช่ใช่ใช่เราทำได้เราทำได้ ถอยหลังอีก
ถอยหลังซ้ายเต็มกำลัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยายหมุนขวาเต็มกำลัง
เดินเลยหลานเลย
เยี่ยมยายหมุนอีกนิดนึงยายหมุนอีกนิดนึง
เออ
หมุนอ่ะโอเคยายพอยายตรงแรกเลยค่ะขอแบบตรงตรง
ตรงแล้วหลาน
ได้ค่ะยาย ไปค่ะลุย
ตรง
วู
ลุย้ วู้
ยายเบรกยายเบรกยายเบรก
เออ ยายเบรก
โอเคยายตรงไปเลยยายตรงแบบหมุนขวาเบรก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 โอเคหมุนขวาหมุนขวายายหมุนขวา
ลงมาเลย หมุนขวานิดนึงนะหลาน
นิดนึงค่ะโอเคนิดนึงหมุนขวาอีกนิดนึงค่ะ
หมุนขวานิดนึง
ค่ะโอเคหมุนขวานิดนึงค่ะตรงหน้า
อีกเหรอ
อีกค่ะอีกไปอีกค่ะยายไปอีกไปอีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอายายตรงตรงหน่อยตรงหน่อยนิดนึงขอดูก่อนไปทางไหนอันนี้ เฮ้ยนี่มันอะโอเคคุณยายหมุนขวาหน่อยคุณยายหมุนขวาหน่อย
โอ๊ย หมุนขวาหน่อย
หืมเกิดอะไรขึ้น
เออ ยายทับอะไรหรือเปล่าเหรอ
ยายชนใครอีกแล้วหรือเปล่าคะ
เอ้า รถยายดับเหรอเนอะตามให้หน่อย
ไปค่ะยาย
โอเค
ยายหมุนขวา โอเค อันนี้น่าจะต้องไปไหนอ่ะ
ตรงแล้วก็หลุดซ้ายใช่ไหมหลาน
อ๋อเบรกเบรกเบรกใช่ใช่ยายเลี้ยวซ้ายยายหมุนซ้ายค่ะยายหมุนซ้ายโอเค โอเคเดี๋ยวพึ่งยาย ไป
ขวาหน่อย
ไม่ใช่ ใช่ใช่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขวาโอเคยายพอซ้ายค่ะยายซ้าย
เราเต็มกำลังแล้วหลาน
ใช่ใช่เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลังหมุนหมุนขวาค่ะยายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ ถอยหลังหมุนขวา
โอเคเยี่ยมคุณยายหมุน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 หน้าตรง
นะตรงหมุนตรงตรงใช่ไหมหลาน
ใช่ค่ะยายตรงไปเลยค่ะตรงขึ้นได้ไหม โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณยายหมุนซ้ายหน่อยคุณยายหมุนซ้ายหน่อย
เดี๋ยวหมุนซ้ายหน่อยนะหลาน
ซ้ายอีกซ้ายอีก
<laughs>
ซ้ายอีก
แป๊บหนึ่งนะ ยายชนยายต้องถอยก่อนหลาน
โอเคถอยขวาถอยขวานิดเดียวโอเคพอ
ยายต้องถอยขวา เฮ้ย
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ไม่ชนนะหลาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมุนซ้ายหมุนซ้ายเดินหน้า
แป๊บหนึ่งนะ หมุนซ้ายเต็มกำลังหลาน
ใช่ใช่
โอ้ไม่ได้อย่างนี้ต้องกระดึบกระดึบ
ถอยหลังถอยหลังหมุนขวาอีกใช่ใช่ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณยายหมุนซ้ายอีก
เดี๋ยวนะหลาน โอ้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมถอยหลังอีก
เออ
แล้วก็ไปอีกหมุนอีก เฮ้ยจะหลุดไหมเนี่ย
อึด
ได้ไหมยังสู้นะ
ยายทำได้หลานเลย
เฮ้ยเก่งมากยาย เยี่ยมยาย หมุนอีกหมุนอีกนิดนึงอีกทีนึงมันติดไฟอยู่ค่ะ
ได้นะหลาน
โอเคเยี่ยมยายตรงแล้วยายเอาวิทยุไปยันยายวิทยุยายไป
<laughs> หลานทำไมอมอย่างเลยนะหลานมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเค จริง ยายตรงค่ะ
ตรง
เยี่ยม เบรกค่ะยายเบรกค่ะเบรก
ว้าว
โอเค ยายถอยหลังหมุนหมุนหมุนซ้ายค่ะ
ซ้าย
ถอยหลังหมุนซ้ายอีกนิดนึงค่ะยาย โอเคโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหเราต้องลงบันไดเลื่อนค่ะบันไดค่ะยาย <laughs> ยายเดิน
โอ้ได้เลยยายมองเห็นเส้นทางแล้ว
ยายเดิน เออโอเคโอเคยายไปค่ะ เบาๆนะยายเบาๆนะ
เราต้องเดินหน้าก่อน
เดินหน้า โอเคเดินหน้าหมุนซ้ายยายหมุนซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยนะหลาน
ใช่ค่ะ เยี่ยมยาย
ว้าว
ยายเก่งมาก
หลานเก่งมาก <sighs> เหนื่อย
แบบมันเป็นเกมที่พูดไม่พักคอเลยค่ะยายหนูแสบคอมากตอนนี้ คอหนูจะเป็นเอ็น
<laughs> ยายก็มองไม่เห็นอะไรเลยเหรอหลานเอ้ย
<laughs>
<laughs> ยายมองเห็นแต่พวงมาลัยหลาน
เฮ้ยแต่ damage เราลดลงนะคะคุณยายจาก400เหลือ150นะคะ
เอาเราก็ต้องมีพัฒนาการ
โอ้ยเก่งจังเลยเย้
เย้ เอาเมาส์ยายหาย
แล้วอย่างนี้เราต้องไปต่อไหมคะคุณยาย
เราพักก่อนไหมหลานเอ้ย
โอเคค่ะ เราพัก
เราพักไปเก็บอื่นก็ได้หลานเอ้ย
โอเคงั้นเราไปเล่นหลบโดนไหมคะ
เดี๋ยวมันจะหนักขาเกินไป
มีน้องอยากเล่นหลบโดนกับเราค่ะคุณยาย
ได้สิหลานเอ้ย
ไปไหมโดนไหม
ได้ได้ได้
อ่างั้นเอาเกมนี้นะคะอู้ยายเก่งมากอู้
จริง แล้วเราลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินทำแมวแล้วว่าหลานเอ้ย
เอาเป็นว่าเกมเนี้ยค่ะไปทุกทางค่ะคุณยายไม่ต้องห่วงโชว์รูมรถชนกระจกแตกทำมาหมดแล้วยายชิวๆอืม
เขาเห็นรูปใน stream แบบมันไปนรกด้วยนะพี่
เดี๋ยวนะ
<laughs> จริงนะ
งั้นแสดงว่าอีกไกลอีกเยอะสินะ
กับ <laughs> อีกเยอะนะพี่นะ
อืมอืมนั่นน่ะสินะ